สอนวาดเบโปะจากเรื่อง One Piece by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดส่วนหัวก่อนค่ะ ขีดเส้นโค้งมาลักษณะนี้ เติมใบหูทั้งสองข้างค่ะ จากนั้นเติมส่วนกว้างของใบหน้าออกมานิดนึงค่ะ วาดสี่เหลี่ยม ตรงนี้นะคะ ปั้นๆที่ฐานหน่อยค่ะ จากนั้นนะคะ วาดตัวโค้งๆเพื่อเป็นลิ้นค่ะ ทีนี้วาดขอบปากค่ะ แล้วก็วาดฟันนะคะ เป็นฟันแหลมๆค่ะ วาดจมูกค่ะ วาดดวงตากลมๆทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นวาดหูด้านในค่ะ ต่อด้วยวาดชุดยูนิฟอร์มของเขาค่ะ เป็นชุดยูนิฟอร์มสีส้มนะคะ วาดชุดช่วงลำตัวลงมาค่ะ วาดตราสัญลักษณ์โจรสลัดกลุ่มฮาร์ทนะคะ ติดไว้ที่อกเสื้อค่ะ วาดเป็นช่วงเอวค่ะ ที่อยู่ชุดนะคะ จะมีเส้นแถบๆขีดขึ้นมาแบบนี้นะคะ ยืดแขนขึ้นไปสองข้างอยู่ในท่ากังฟูค่ะ เราจะมาตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึม หรือดินสอไม้สีดำ หรือจะเป็น ลูกลื่นสีดำก็ได้นะคะ แล้วแต่อุปกรณ์ที่มีค่ะ ก็จัดการตัดตามเส้นที่เราร่างได้เลย มารู้จักกับประวัติของเบโปะคร่าวๆนะคะ เบโปะหรือบางที่จะเรียกปีโป้หรือเบโป้นะคะ เป็นโจรสลัดสายพันธุ์หมีขาวมาจากเผ่ามิงค่ะ เขาเป็นสมาชิกคนสำคัญของกลุ่มโจรสลัดฮาร์ทที่นำโดยทาฟอก้าลอค่ะ มีหน้าที่เป็นต้นหนเรือนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สนิทที่สุดของลอเลยค่ะ หรือจะเรียกว่าเป็นมือขวาก็ได้ รูปลักษณ์ภายนอกของเบโปะก็คือเป็นหมีขาวตามสายพันธุ์ค่ะ แต่จะยืนสองขาได้มีพฤติกรรมคล้ายกับมนุษย์นะคะ แม้ว่าเบโปะเนี่ยเขาจะเป็นสายพันธุ์หมีขาวนะคะ แต่คุณสมบัติพิเศษของเผ่ามิงก็คือทำให้เขาสื่อสารภาษามนุษย์ได้ดีไม่ต่างจากมนุษย์ทั่วไปค่ะ ความสามารถในการต่อสู้ของเบโปะก็คือการต่อสู้ด้วยมือเปล่าสไตล์กังฟูเลยค่ะ หรืออาจจะเรียกว่ากังฟูหมีขาวก็ได้นะคะ จุดเด่นจะอยู่ที่ลูกเตะที่รวดเร็วและรุนแรง ส่วนจุดอ่อนของเบโปะคืออ่อนไหวต่อคำพูด เวลาที่เขาได้ยินคำพูดแทงใจดำก็มักจะแสดงอาการหดหู่ออกมาได้เห็นอย่างชัดเจนค่ะ ใครที่อยากทราบเรื่องราวของเบโปะมากกว่านี้นั้น แนะนำให้ลองดู anime และอ่านมังงะเพิ่มเติมได้เลยนะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยค่ะ ตอนสุดท้ายก็จะถมดำเพื่อเก็บรายละเอียดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเบโปะของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปหน้านะ